เหม็นอะไร อร่อย บ้านยายเล็กหนาวกลับมาอีกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เท่าเก่า ไม่เท่าเก่าค่ะ แต่ก็อากาศหนาว กลางวันจะร้อนนิดๆค่ะ พอตอนกลางคืนมาก็เริ่มเย็นนะคะ มาถึงเช้า พอตอนกลางวันก็อากาศก็ร้อนนะคะ แต่ก็ไม่ร้อนมากนะ ไฟไหม้กระทะไงครับคุณนะ <laughs> ไฟไหม้กระทะใช่ไหมคะ เมื่อวานเหรอ เมื่อวานไม่ได้ไหม้กระทะ มีแต่ถาดยายเล็กเนี่ย ถลายค่ะ ไม่คว่ำนะคะ ถลายลงไปจากเวทีเลยค่ะ ใช่ เมื่อวาน <laughs> มาดูนะคะ พรุ่งนี้ไฮไลท์ประมาณออกประมาณเที่ยงนะคะ มาสงสารยายเล็กช่วยกันหน่อย <laughs> มาเอ็นน่ะยายเล็กซอยในเด้อค่ะเด้อมืออื่นเด้อ มันเป็นอุบัติเหตุนะคะยายเล็กไม่ได้ตั้งใจนะคะ ไม่ได้ตั้งใจทำค่ะ จริงๆ เจ้าเพชรล่ะพี่น้อง ทั้งกินทั้งเบาเนาะ bye bye ค่ะ น้องฟีฟ่า bye bye love love นะคะ love ค่ะ น้องฟีฟ่าขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ มาเที่ยวบ้านยายเล็กใหม่นะคะ น้องฟีฟ่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ตอนนั้นพ่อเนาะ <laughs> นั่นแล้วครับ ตอนนั้นพ่อเนาะอ๋อเหรอ เอ้าทำไมจำได้ ตอนไหน ยายเล็กยังจำไม่ได้เลย คุณชิวชิวจำได้เหรอ <laughs> ตอนนั้นพ่อเนาะเหรอ จริงเหรอ ทำไมยายเล็กจำไม่ได้อ่ะ ยายเล็กเขาจำบ่ได้คะ <coughs> หวานหวานค่ะพี่น้องแตงโม หวานหวานนะคะ อันนี้บ่กินนะคะไว้ให้เพื่อนๆ อันนี้บ่กินค่ะเอาไว้ให้เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวยายเล็กจะจับออกมาให้เมืองว้าบ นี่ค่ะ เอาไว้ให้เพื่อนๆนะคะยายเล็กไม่กินนะคะ เนี่ยยายเล็กจัดเอาไว้ให้เพื่อนๆหยิบเอาคนละอันละอันนะคะ แวบ ดึม เนี่ย เอาไว้ให้เพื่อนๆนะคะยายเล็กจะกินอันที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนี่ อันนี้สำหรับยายเล็กนะคะหวานหวาน หวานมาก หวานหวาน ได้หมดแล้วพี่น้องยายเล็กกินแตงโมนี่หมดยายเล็กก็จะลงนะคะมันเผ็ดมากนะคะ วันนี้จ้วดจ้าดฟาดบุ้มมากนะคะ เพราะว่ามันเผ็ดไง หวานหวานค่ะ เจ๊ตุ่มสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเจ๊ ตุ่มเห็นยายเล็กไหมเมื่อวานน่ะ เจ๊ตุ่มมาดูไฮไลท์เด้อออกเที่ยงเด้อ เวทียายเล็กทะโลทะไหล เวทียายเล็กทะไหลตกเวที <laughs> กดไฮไลท์ไว้ทันพอดีค่ะ กดไฮไลท์ไว้ทันพอดี มารอดูนะ พรุ่งนี้ค่ะเที่ยงประมาณเที่ยงนี่แหละ เป็นไฮไลท์ค่ะเป็นไฮไลท์ ขอบคุณนะคะเจ๊ตุ่ม จริงๆนะน้องอ้ำ เมื่อวานนี่โอ้โห ยายเล็กพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยค่ะ <laughs> นี่ยายเล็กทำอย่างเงี้ยน้องอ้ำยายเล็กทำไปอย่างเงี้ย มันเกิดอุบัติเหตุน่ะ